ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าของหัวใจดวงนี้ค่ะ ไม่ดังอะเขาไม่เปิดตัวนะจ๊ะ
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่า ยังปรารถนาจะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึง หน่อย อย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้า จงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกท่านครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้นฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ แม้อยู่ห่างไกลส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวได้ ฉันจะเฝ้ารอรอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ อ้าวช่วยร้องหน่อยครับ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา แม้ห่างเพียงกาย ก็ไม่ห่างใจ เหมือนรักประสานไว้ตลอดเวลา ฉันจะรอวัน วันแห่งรักทวนมา วันที่เราสัญญาต่อกัน อ้าว เพลงนี้ผมขอเป็นเพลงที่มีเวอร์ชั่นเสียงนกหวีดนะครับ One two three ไป ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล ถ้าดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ ทุกคนที่นี่เก็บใจเอาไว้เพื่อรอพี่น้องเราที่อยู่ทางบ้านออกมาอีกใช่ไหมครับ อ่า โอ้ พี่น้องครับ เมืองไทย ผมมักจะเจอใครเจอเพื่อนฝูงผมมักจะใช้คำพูดนี้เสมอว่า ผมเสียดาย เสียดายประเทศไทย ประเทศไทยซึ่งมี ศาสนาที่เจริญรุ่งเรือง ศาสนาที่ดีงามทุกๆศาสนา มีชาติ ที่อุดมสมบูรณ์พูนผล และที่สำคัญ มีองค์พระมหากษัตริย์ ที่ทรงทศพิธราชธรรมครับ เล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่ง จับเวลาด้วย <laughs> นะฮะ ผมต้องจับเวลาด้วย พี่น้องครับ ผมก็ได้เฝ้ามอนิเตอร์นะครับในการเฝ้าติดตามพี่น้องนะครับออกมาณถนนเวทีราชดำเนินแห่งนี้ เมื่อคืนนี้ผมก็นั่งแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งแปลงเนื้อเขา อยู่ถึงประมาณตีสี่เป็นเพื่อนกับ พี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะร้อง สนุกสนุกให้ฟังกันนะครับ ผมเอง พี่น้องครับ ประเทศไทย ประชาธิปไตยของเรา มันเป็นประชาธิปไตยแค่เพียงไม่กี่นาที ในท้ายที่สุด อำนาจเหล่านั้น ก็อยู่ในมือของตัวแทนพวกเราที่เรียกว่าตัวแทนพวกเรา นะครับ ถ้าเป็นตัวแทนที่ดีก็โอเคอยู่หรอก นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแทนที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เพื่อคนส่วนใหญ่ ผมเสียใจเหลือเกิน พี่น้อง ในวันนี้ เป็นเสื้อหลากสี นะครับ ผมขอ sound check นิดหนึ่ง นะฮะเช็คกันนิดหนึ่งว่า ไหน ใครเคยผ่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันมาแล้วครับ ขอชูมือตบมาด้วย ไหน ใครเคยผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ก็ยังมี และใครที่ไปเล่นสนุกกับแก๊สน้ำตามาบ้าง โอ้ก็ยังมี เออ เมืองไทยที่มีความเพียบพร้อม พี่น้องเชื่อไหมครับ ผมเนี่ย ดีใจมากที่เกิดมาอยู่ในเมืองไทยที่มีพระมหากษัตริย์นะครับที่เลิศโลกก็ว่าได้ นะครับ ครั้งหนึ่งตอนที่ผมเข้ามหาลัยตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ผม อยู่มหาลัยปีหนึ่ง และก็ ในขณะนั้นก็มีชื่อเสียงในวงการเพลงนะครับกับเพลง มีดวงใจหนึ่งดวงเมื่อสักครู่นี้ นะครับก็ตะเวนเล่นดนตรี อย่างมากมายทั่วประเทศไทย พี่น้องครับ ผมนับปีแล้ว สองหก สองเจ็ด สองแปด ผมจะต้องรับปริญญาในปีสามสิบซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนษาท่านจะครบหกสิบ มีคนบอกว่า ท่านจะพระราชทานปริญญาเป็นปีสุดท้าย โอ้โหเชื่อไหมครับ เทอมแรกผมก็จะทายอยู่แล้ว เกรดประมาณ หนึ่ง จุด แปด กว่า นะครับ ผมไปเล่นดนตรีต่างจังหวัด ไปถามเจ้าของเครื่องเสียงเขาว่าพี่ ทำไมพวกพี่ทำไมไม่ง่วงนอนกันเลย มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาตั้งเวทีใหญ่โตอย่างเงี้ย เขาบอกอ๊อด พี่มีของดี อะไรเหรอพี่ อันนี้เขาเรียกยาขยัน พวกคนขับสิบล้อเขาใช้กัน ผมก็บอกว่า สมัยนั้นไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่ผิดกฎหมายแต่กินแล้วไม่ดีกับสุขภาพเหรอพี่ เออผมอ่านหนังสือไม่ทันพี่ เอามาให้ผมหน่อย กินเข้าไปแทบตายเพื่อ ที่ผมอยากจะจบให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และไปรับปริญญาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พี่น้องครับ ประเทศเราในวันนี้ เราอยู่สุขสมบูรณ์มาได้ ใครเคยนั่งเครื่องบิน มองเห็นประเทศเราไหมฮะ มันเป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์มาก มีป่ามีเขามีพื้นดินอันกว้างใหญ่ แล้วใคร ที่ตระเวน นะครับ ตระเวนตากตำไปยังดินแดนทุรกันดารต่างๆ บางพื้นที่ เราไปเที่ยวเราก็เกิดความหวาดกลัว แล้วใครล่ะครับไปขจัดความน่ากลัวของพื้นที่เหล่านั้น ถ้าไม่ใช่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช่ไหมครับ ในวันนี้ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อ นะครับ ครั้งหนึ่งผมขับรถมันมีป้ายโฆษณาใหญ่ๆเราใช้คำพูดว่า เราจะปกป้อง สถาบัน ผมบอกเฮ้ย คำนี้ มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมครับ มันเป็นประโยคที่จะต้องเกิดในประเทศไทยเหรอ ใช่ไหมฮะ พวกเราครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ สิ่งที่เราเห็น มันมีอยู่สองอย่าง ถูกกับผิด ผมเองก็ไม่ได้อยากขึ้นเวทีการเมือง และก็ไม่คิดว่าจะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการเมือง นะครับ ผมเคยพูดหลายครั้ง ว่า ถ้าจะมีพรรคการเมืองที่ผมสามารถ ถ้าเรียกเป็นพรรคได้ นั่นก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผม ที่มีแต่ความเสียสละ ความบริสุทธิ์ใจเพื่อชาติบ้านเมือง ครั้งที่หลวงตามหาบัวออกทำพระป่าช่วยชาติ พ่อแม่ไม่รู้หรอกครับ หลายท่านอาจจะรู้ก็ได้ วันนั้น ทำไมประเทศไทยไม่แซ่ซ้อง พระผู้เฒ่า เพราะอะไร ประเทศเราอยู่กับคำว่าการเมือง ใช่ไหมครับ ผมเป็นครู สอนเด็ก ผมไปสอนเด็กอนุบาล ผมชอบมากเลย ทำไมประเทศไทยการเมืองไทยไม่เป็นอย่างที่ผมไปสอนเด็ก วันหนึ่ง ผมไปสาย นะครับแต่ก็ทันเวลาสอนต้องทานข้าวที่ปากซอยของโรงเรียน แล้วสิ่งที่ผมทานง่ายที่สุดก็คือข้าวผัดกระเพรา กลิ่นไม่เบาทีเดียว ผมไปถึงทานเสร็จผมต้องรีบเข้าสอน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งไป บ้วนปากด้วยซ้ำ เด็กรักผม เขาดีใจที่ครูอ๊อดมา วิ่งมานั่งตักใหญ่ ดีใจแย่งกันนั่งตัก แล้วก็หันหน้ามาหาครูอ๊อดพูดประโยคว่า ครูอ๊อด ทำไมครูอ๊อดปากเหม็นน่ะ ตรงตรงง่ายง่าย ใสสะอาด ใช่ไหมครับ การเมืองไทยต้องเป็นแบบนั้น เราต้องมาปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงการเมืองกันใหม่ นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะชวนทุกท่านมาสนุกสนานนะฮะกับ การไปท่องเที่ยว พวกเราออกมาเที่ยวกันใช่ไหมครับ สนุกไหมครับ มาฟังความรู้จากวิทยากรหลายท่านนะฮะผู้ปราศัยหลายท่านบนเวทีแห่งนี้ซึ่งเป็นเวทีเพื่อประชาชนนะครับ เพลงนี้ ใคร พอร้องได้ช่วยกันร้องผม อาอาจจะเริ่มต้นให้สักนิดหนึ่งมาทวนกันนิดหนึ่ง รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัว รวม ทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบาน โอ้เก่งมากเลยครับนักเรียนของครูอ๊อดเก่งมาก อ้าวมา เริ่มกันเลย ขออาศัยดูโพยนิดหนึ่ง รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงานทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว ปลอดโปร่งชีวาเหมือนนกเริงราโบยบิน จากรังโพพินเหินมาเที่ยวถิ่นราชดำเนิน อยู่บ้านทำไมมาฟังปราศัยเพลินเพลินมาราชดำเนินฟังเขาด่าเพลินจุงเบย ทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาวตกต่ำเมืองไทยเพราะมีแต่เรื่องโกงกิน กอบโกยทรัพย์สินแล้วทำปล้อนปลิ้นมารยา ตัดห่วงกังวลหนีความสับสนนานา มาราชดำเนินดีกว่ามาเจอซุปตาตัวจริง เริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงานทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาวก็เกิดแรงใจทุกคนต้องออกกันมา เกิดความหันษาเพราะเรามาช่วยเมืองไทย ท่องเที่ยวพร้อมมิตรแล้วฟิตปี้ฟิตกันไป เปลี่ยนบ้านเมืองใหม่แล้วคงก้าวไกลไปดีเอ้า ฟิตปี้ฟิตเอาหน่อยครับฟิตปี้ฟิต เอารื่นเริงทัศนาจรพักผ่อน พร้อมกัน จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาวอีกรอบครับรื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบานร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว ยืนยาว มาราชดำเนินดีกว่ามาเจอซุปตาตัวจริงให้เสียงปรบมือกับตัวเองหน่อยนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเมืองไทยด้วยกันนะครับ เราอยากจะพิสูจน์ว่า ตอนนี้ผมสงสัยเหลือเกินผมเป็นนักร้องมาเนี่ยนะนะครับขอเวลานิดเดียวนะครับ เราจะรีบมีพรบแบบนี้ทำไม ยกโทษให้คนโกง ยกโทษให้คนผิด เขาประกาศไม่ใช่เหรอครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากพิสูจน์ อย่าออกพรบนี้ นะครับ บอกว่า อดีตนายกอภิสิทธิ์ เป็นคนสั่งฆ่าประชาชนไม่ใช่เหรอครับ ใช่ป่ะครับ แล้วมีคลิปเสียงด้วยนะ เออ ผมเนี่ยเป็นนักร้องมาเชื่อไหมครับในอดีตร้องแบบอนาล็อกเนี่ยตั้งแต่ ห้าโมงเช้ายันกระทั่งถึงหกโมงเช้าอีกวันหนึ่ง นะครับ เพราะมันไม่ได้มีระบบตัดต่อ และก็มายุคหลังนี่ผมบอกโหสบายจังเลยในการเป็นนักร้องมีระบบตัดต่อเฮ้ยตรงนี้คำเหมือนกันก๊อปปี้ไปเลย <laughs> นะครับตรงไหนคำไม่สวยตัดมันออกเดี๋ยวร้องใหม่ก๊อปเข้าไป อยากพิสูจน์อะนะผมอยากพิสูจน์นะครับ ผู้นำเสื้อแดงบอกไว้อย่างนั้น พิสูจน์กันเถอะนะครับ และพวกเรานะครับทุกคนที่อยู่ณที่นี้ ผู้รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับผมขอให้กำลังใจและเราออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องร่วมกันนะครับสวัสดีครับ
ขอมอบดวงใจทุกดวงของเราที่นี่ให้กับ